จากที่มีคนกล่าวว่าควรลดหรือ ตัดวิชาพลศึกษา ออกจากโรงเรียน ในฐานะครูพลศึกษาคิดเห็นว่าอย่างไร สวัสดีครับ ผม Kru Bank พลศึกษา ก็ จากที่มีคนกล่าวว่าให้ลดหรือ ตัดวิชาพลศึกษาออกจาก โรงเรียนนะครับ ในฐานะครูพลศึกษาคิดเห็นว่าอย่างไร ก่อนที่ผมจะมาตอบคำถามนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะมีการยกตัวอย่างสองอาชีพให้ฟังนะครับ จริงๆแล้วทั้งสองอาชีพนี้ก็ ก็เป็นอาชีพที่ดีของทั้งสองนะครับ แต่ผมจะยกเหตุผลของ ผมโดยส่วนตัวนะครับ ให้ฟังว่าทั้งสองอาชีพนี้มีข้อดีและก็ข้อต่างกันอย่างไร นะครับ สองอาชีพนี้คือหนึ่งก็คือ อ่าครูพลศึกษานะครับ แล้วก็สอง ก็คือ อ่าอาชีพแพทย์นะครับ ที่รักษาผู้ป่วย นะครับ ข้อดีของอาชีพแพทย์นะครับ ก็คือ อ่าเป็นวิชาความรู้ชั้นสูงนะครับ ที่คอยช่วยเหลือ คนนะครับ ที่เจ็บป่วยไม่สบายนะครับ รักษาเพื่อที่จะให้หายนะครับ แล้วก็อีกวิชาชีพหนึ่งก็คือ ครูพลศึกษานะครับ หรือว่าครูศึกษาและก็พลศึกษาเนี่ย ก็ ข้อดีของของครูพลศึกษานะครับ ก็ เขาเรียนเพื่ออ่า ป้องกันนะครับ ไม่ให้คนนะครับ เกิดโรค นะครับ ลองดูว่าทั้งสองอาชีพนี้ก็จริงๆดีนะครับ แต่ว่าข้อแตกต่างของสองอาชีพนี้ก็คือหนึ่งก็คือครูพลศึกษาเนี่ยเขาเรียนเพื่อให้คนเนี่ย รู้นะครับ หรือว่านักเรียนเนี่ยรู้แล้วก็ ป้องกันไม่ให้เกิดโรคนะครับ แต่ว่าสองก็คือ วิชา แพทย์นะครับ หรือว่าคุณหมอเนี่ยก็ก็จะเรียนเพื่อรักษาคนนะครับ เราก็ ลองดูนะครับว่าว่า เราควรที่จะเรียนป้องกันไม่ให้เกิดโรค ก่อนหรือ หรือว่าไปให้ความสำคัญกับว่าเราป่วยแล้วเราป่วย แล้วก็ค่อยไปรักษา นะครับ จริงๆทั้งสองอาชีพก็ดีทั้งสองนะครับ แต่ว่าการให้เหตุผล ของทั้งสองอาชีพเนี่ย เรียนเพื่อป้องกันและก็เรียนเพื่อรักษาเนี่ย ถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกอย่างไหนนะครับ ระหว่าง อ่า เจ็บป่วย แล้วไปพบแพทย์หรือ เรียนรู้ป้องกันก่อนที่จะเกิดโรค ครับต่อไปผมก็จะมาพูดถึงว่าการเรียนวิชาพลศึกษานะครับเรียนเพื่ออะไรนะครับ การเรียนวิชาพลศึกษาก็เรียนเพื่อพัฒนาทางด้านร่างกาย จิตใจอารมณ์สังคมและก็สติปัญญานะครับโดยมี การเรียนการสอนโดยการเล่นกีฬาหรือว่าการออกกำลังกาย เป็นสื่อนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูทีละข้อนะครับว่า ข้อดีของแต่ละด้านเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็สรุปมา ได้นะครับ ห้าข้อนะครับโดยสรุปเป็นแบบฉบับของตนเองนะครับหนึ่งก็คือทางด้านร่างกายนะครับแล้วก็ นักเรียนของเราก็จะเรียนเพื่อให้รู้วิธีการออกกำลังกายและก็ ดูแลตัวเองพัฒนาการเจริญเติบโตทางด้านร่างกาย นะครับทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรง อยู่เสมอนะครับ สองก็ด้านจิตใจนะครับแล้วก็ เมื่อ เราสังเกตว่าเด็กได้เล่นนะครับหรือได้ออกกำลังกายเนี่ยเขาจะเกิดอารมณ์ จิตใจนะครับเรื่องจิตใจที่มีความสุข นะครับ แล้วก็ ในการเรียนเนี่ยก็ยังทำให้ฝึก จิตใจนะครับเข้มแข็งนะครับในการที่จะ ต่อสู้กับปัญหาต่างๆใน แบบฝึกนั้นๆนะครับของการเรียน แล้วก็ สามนะครับด้านอารมณ์นะครับ ก็ ตรงนี้ครับก็จะฝึกการควบคุมอารมณ์นะครับ เราจะเห็นว่าปัจจุบันปัญหาสังคมนะครับมีเยอะตามคลิปตามวิดีโอต่างๆก็ส่วนใหญ่ก็จะเกิดมาจากอารมณ์นะครับอย่างเช่น การขับรถการเฉี่ยวกันบนท้องถนนนะครับหรือว่าการมีปัญหากันเนี่ยตรงนี้ครับถ้าเราฝึกการ ควบคุมอารมณ์นะครับมันก็จะช่วยลดปัญหาของ สังคมนะครับได้มากนะครับโดย โดยเริ่มจากตัวเรานะครับที่จะฝึกการควบคุมอารมณ์นะครับรู้เท่าทันอารมณ์ของตนเองนะครับตรงนี้ก็มีความสำคัญมากที่เด็กนะครับนักเรียนหรือว่าเราทุกคนเนี่ยจะต้องฝึกนะครับต่อไปสี่นะครับด้านสังคมนะครับ ในห้องเรียนเนี่ยครับก็เปรียบเสมือนว่า เป็นสังคมย่อยๆสังคมเล็กๆของเด็กนักเรียนหรือของพวกเรานะครับโดยมีการให้นักเรียนเนี่ยเล่นกีฬากันเป็นทีมบ้างแบ่งกลุ่มทำกิจกรรมบ้าง นะครับตรงนี้นักเรียนก็จะได้เห็นว่าเพื่อนของนักเรียนเนี่ยแต่ละคนเป็นยังไงเป็นการฝึกให้นักเรียนอยู่ร่วมกันในสังคม ได้อย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ รู้ว่าเพื่อนแต่ละคนเนี่ยมีนิสัยเป็นอย่างไรแล้วก็เขาคนนั้นเนี่ยควรจะพาตัวเข้าไปหรือว่า มีเทคนิคและก็วิธีการยังไงที่ว่าจะเข้ากับเพื่อนได้นะครับอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะครับ ก็ข้อที่ห้านะครับด้านสติปัญญานะครับ ตรงนี้ครับเมื่อเราเรียนแล้วเราก็จะได้ความรู้ก่อนแล้วก็มีเทคนิค การเล่นกีฬานั้นๆนะครับ ว่า <coughs> เป็นอย่างไรนะครับ ฝึกการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับ การเรียนการสอนพลศึกษานะครับ บางทีก็มีอะไรที่มันเป็นใช้ไหวพริบนะครับ ในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเจอเหตุการณ์ ต่างๆนะครับ ตรงเนี้ยเด็กเด็กของเราเนี่ยจำเป็นมากที่ เด็กสมัยนี้นะครับ ก็จะต้องฝึกให้เขาเนี่ยแก้ปัญหาด้วย ด้วยตนเองได้นะครับ ไม่ใช่ว่า ปัจจุบันนะครับเห็นผมนะครับเป็นครูพลศึกษาก็เห็นหลายเรื่องว่าเด็กสมัยนี้นะครับ ก็เป็นเด็กที่เก่ง แต่ว่าบางส่วนเนี่ยครับก็จะ ยังมีผู้ใหญ่ที่จะต้องช่วยแก้ปัญหาให้ให้เขาตลอด ตรงนี้ครับเราเป็นครูพลศึกษาเราอยากที่จะเห็นว่า นักเรียนของเราครับ สามารถแก้ปัญหาในเรื่องต่างๆได้ด้วยตนเองนะครับ ในเรื่องที่มันเล็กน้อย นะครับ ครับก็ก็โดยโดยสรุปนะครับ ก็ผมว่าวิชาพลศึกษานะครับ ยังจำเป็นมากนะครับ ที่ ที่จะทำให้นักเรียนนะครับ แล้วก็ แล้วก็ เด็กในวันนี้นะครับ ที่จะเป็นผู้ใหญ่ ในวันหน้านะครับโตไปอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข แล้วก็มีระเบียบวินัย นะครับ ครับก็ ในยุคนี้นะครับ เป็นยุคของโควิด สิบเก้า ก็จะเห็นได้ว่าการป้องกันโรคนะครับ หรือว่าวิชาสุขศึกษาและพลศึกษามีความจำเป็นอย่างมาก นะครับ ที่จะต้องป้องกันก่อนไม่ให้เกิดโรคแล้วค่อยไป แก้ปัญหานะครับ ในระหว่างที่เกิดโรคแล้ว แล้วค่อยไปรักษานะครับ แต่ถ้าเกิดว่า กรณีที่เรา ป้องกันแล้วนะครับ แต่ว่า ยังเกิดโรค จริงๆนะครับ ก็ค่อยไปรักษานะครับ อันนี้ก็เหตุสุดวิสัยจริงๆที่ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้น แล้วก็ผมเชื่อว่าไม่มีใครที่จะอยากเจ็บป่วย นะครับ แล้วก็ต้องไปรักษาโดยการเสียเงินแพงๆ นะครับ ก็ นั่นแหละครับ ถ้าความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ก็คิดว่าเราควรที่จะป้องกันไม่ให้เกิดโรคก่อนนะครับ แล้วก็วิชาพลศึกษา นะครับ ยังมีความสำคัญและก็จำเป็นอีกมากนะครับ แล้วก็วิชา แพทย์หรือว่าหมอพยาบาลนะครับ ก็มีความสำคัญกับประเทศชาติเราอย่างมากในเช่นกันนะครับ แต่ว่าแค่ทั้งสอง ทั้งสองอาชีพนี้นะครับ มี การปฏิบัติหรือว่ามีการ จุดประสงค์ที่แตกต่างกันไปนะครับ ตามบริบท นะครับ ก็ถ้ามีคำถามว่า ถ้าให้ผมสอนออนไลน์ได้ไหมนะครับ ในยุคนี้ นะครับ จากปัญหาที่ที่ผมเห็นในปัจจุบันของ การ การเริ่มที่จะเรียนออนไลน์นะครับ จากปัญหาจากผู้ปกครองบ้าง หรือว่า นักเรียนบ้าง ผมก็เห็นว่าอ่าอันนี้ขึ้นอยู่กับความพร้อมของโรงเรียนนะครับ นักเรียนผู้ปกครองผู้บริหารนะครับ ว่าโรงเรียน นั้นๆนะครับ แล้วก็ครูนั้นๆนะครับ มีความพร้อมมากน้อยเพียงใด ถ้าโดยส่วนตัวผมนะครับ โรงเรียนผมก็เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษนะครับ ก็มีความพร้อมนะครับที่จะที่จะเรียนออนไลน์นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็ใช้ในการเรียนออนไลน์กับนักเรียนของผมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แต่ว่าสำหรับบางบางโรงเรียนนะครับ ที่เห็นว่าขาดแคลนจริงๆ แล้วก็ การ ยังเข้าไปไม่ถึงของเทคโนโลยีนะครับ อันนี้ก็ ก็ น่าสงสารนะครับ แล้วก็มีความ
สำหรับโรงเรียนที่ไม่พร้อมนะครับ มีความจำเป็นอย่างมากที่รัฐบาลนะครับ ก็ต้องไป ดูแลช่วยเหลือทางด้านเทคโนโลยีนะครับ เพื่อที่จะให้การศึกษาของเรานะครับ ไปถึงโรงเรียนที่ยังขาดแคลน นะครับ และก็ให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้ นะครับ อย่างเท่าเทียมกัน
ก็คลิปนี้ก็หวังว่านะครับจาก ที่มีคนกล่าวว่าให้ลด หรือตัดวิชาพลศึกษาออกจากโรงเรียนนะครับ หรือ ออกจาก การเรียนการสอนออนไลน์เนี่ย ผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็น วิชาที่แบบสำคัญมากนะครับ ลองนึกดูว่า ถ้าเกิดว่า คุณ คุณป่วยเนี่ย ในชีวิตคุณเนี่ย คุณก็จะไม่สามารถที่จะทำกิจกรรมอย่างอื่นได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้เท่าทันและก็ป้องกันนะครับ เรียนรู้พลศึกษานะครับ รู้ การพัฒนาทั้งทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคม และก็ สติปัญญานะครับ เราก็จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะครับ เด็กนักเรียนก็จะได้ประโยชน์
สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกว่า A sound mind in a sound body จิตใจที่ร่าเริงแจ่มใส ย่อมอยู่ในร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงครับ
ครับผมก็ Kru Bank พลศึกษา หรือว่า YouTube Lifestyle by Kru Bank ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ อย่าลืมกด Subscribe และก็กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ